มาถึง สมเด็จหลวงปู่นาค เนี่ยสมเด็จหลวงปู่นาคยุคหลังปี 2500 ดูเนื้อ เนี่ยก็จะมีผงเก่าผสมเห็นไหมฮะ หลวงปู่นาค นี่ ท่านอายุ อยู่มาถึงปี 2520 กว่าถ้าผมจำไม่ผิด เห็นไหมฮะพระ หลวงปู่นาค ยุคนี้เนื้อจะเหมือนปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี ใช่ไหม เนื้อจะเหมือนพระผงปู่เทียนปี 12ใช่ป่ะ เนื้อเหมือนสมเด็จปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีไหม ตอบผมหน่อยเนื้อผง12นักษัตริย์เหมือนกันไหม นี่ไงครับพระยุคเดียวกันก็จะเหมือนกันต่างกันแค่ว่าพิมพ์เนี้ยคือพิมพ์ช่างปู่นาค ส่วนพิมพ์ปู่เทียนก็จะเป็นช่างแกะพิมพ์ปู่เทียนแต่เนื้อเดียวกันแล้วฝังตะกรุด เหมือนกัน และเอาดีไม่ดีเสกด้วยกันด้วย เพราะปู่นาคกับปู่เทียนเป็นศิษย์สายวัดระฆัง เห็นไหมครับ นี่ เนื้อเดียวกับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ นี่แหละครับ นี่ฝังตะกรุดแล้วตะกรุดที่ฝังก็ ฝังสไตล์เดียวกันเพราะปู่นาคกับปู่เทียนทำพระด้วยกันเสกพระด้วยกันในฐานะเป็นศิษย์ นะสายสมเด็จโตด้วยกัน แล้วคุณรู้ไหมครับว่ามีศิษย์สายสมเด็จโตอยู่อีกองค์หนึ่ง วัตถุมงคลนั้นแพงมากๆอยู่นครสวรรค์ คือหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ เพราะพรหมวัดช่องแคคือศิษย์สมเด็จสายสมเด็จโต นี่ สมเด็จหลวงปู่นาค ที่ผมชอบเนี่ยเพราะอะไรโอ้โหดูเนื้อ บางขุนพรหมปี 2500 ที่เอามาใส่ นี่หรือเนื้อวัดระฆังที่เอามาบดใส่ ใช่เพราะผมว่าช่องแคสุดยอดครับพี่ทิติพงศ์ นี่ อ้าวเอาองค์ละ เนี่ยอันนี้สวยแล้วฝังตะกรุดนะเด็ดตรงฝังตะกรุดองค์ละ 2,500 บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป พี่บนเพิ่มหนึ่งพี่มานะ หนึ่งเหลือองค์เดียว นี่เหลือองค์เดียว โอเค พี่บุญเพิ่มพี่มานะพี่สายเขียวอ้าวนี่ เห็นไหม เนี่ยดูปู่เทียนวัดโบสถ์ แล้วก็มาดูพระปู่นาคเหมือนกันเลย เสกด้วยกัน พิธีปลุกเสกวัดระฆัง นะมีลายนามปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีเสมอ นี่นะพี่อริยะพิมพ์ให้ข้อมูลสุดยอดขอบคุณครับอ่ะแอดมินค่อยๆเก็บพระ วันนี้พี่อริยะเข้ามาใช่ครับมีคนคุยเพื่อกับผมไงปู่เผือก อันนี้สร้างปีอะไร หลังยันตัวนี้คือตัว พระ นะตัวพระ ก็อาจจะย่อมาจากชื่อท่านปู่เผือก นี่ เนื้อนี้เหมือนพระอะไร เนี่ยอาจารย์วุฒิก็มาพี่อริยะก็มาผมก็มีความสุขเลย นี่เนื้อนี้เหมือนพระ อะไร เนื้อนี้เหมือนพระ สมเด็จปี95เหมือนปู่เผือกกับวัดระฆัง เนื้อเดียวกันเพราะปู่เผือกเป็นศิษย์สายวัดระฆัง แจ่มแจ้งชัดเจน เนื้อเหมือน95เลยน้ำมันเหมือน95เลย นะครับแต่จะใหม่กว่า95หน่อย เอาว่าทัน นะครับแบบนี้ ถ้าถามผมนะผมไม่นี่คือแท้แน่อย่าไปตีกันเก๊นะ แบบนี้คือแท้แบบเบอร์นะอย่าไปตีเก๊นะ คนทำเก๊มันไม่ทำหรอกครับพิมพ์แปลกๆมานั่งกดโค้ด อันนี้แท้แน่ อันนี้อย่าไปตีกันเก๊ส่งเดชนะ อะไรไม่เหมือนที่ขายกันขุดสระก็ไปตีเก๊หมดหลวงพ่อสร้างไม่ได้สร้างพระครั้งเดียวครับ นี่อันเนี้ยเอาแพงมากเลยเนี่ยเอา 2,800 บาทปู่เผือก สวัสดีครับพี่กอบัวพี่พรชัยปิด 2,800 บาทอันนี้ได้แขวนปู่เผือกสบายๆพี่อริยะปู่ทองราชธานำผงวัดระฆังมาให้ปู่เผือกสร้างพระรุ่นขุดสระปี2465นี่ไงล่ะเห็นไหม นะครับโอเคเป็นพี่พรชัยได้ไป นี่ชุดนี้ ผมเก็บไว้ไม่ได้ขาย เพราะว่าวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีประเด็นดราม่า ผมก็เลยเก็บไว้ นะครับเริ่มมีคนบอกว่าพระสมเด็จ หลังตาแผ่นดิน มีเก๊ดี ไม่ได้เก๊หรอกครับมันเป็นของวัดอรุณ นี่ชุดนี้คือของวัดอรุณ นะเนื้อพระก็จะหลังปี2500เห็นไหม เนี่ยเนื้อพระก็จะเหมือนปูนาคองค์เมื่อกี้เนี่ยหลังปี2500เห็นไหม นี่แต่เขาจะปั๊มเป็นตาโล่เล็ก เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเป็นวัดอรุณ มีภาพพระเกจินั่งปลุกเสกชัดเจน มีภาพในพิธีด้วยนะชัดเจนอันนี้คือวัดอรุณถ้าไปเจอหลังตาโล่เล็กแล้วเนื้อไม่ได้เก่าแบบ95ให้เข้าใจว่าไม่ได้เก๊อย่าคิดว่าเก๊ดีเป็นปี06วัดอรุณ ถ้าโอเคแล้วผมก็จะมีความสุขหน่อยเอ้าฐานนี้มีพ่อกลวยด้วย นี่พ่อกลวย เอาง่ายๆสมเด็จหลังรูปเหมือนพ่อกลวยอันนี้แท้แน่นอน แท้แบเบอร์แท้คักคักแท้ไม่ต้องคิดอะไรใครตีเก๊อธิบายให้ทีพิมพ์พระคมชัดลึกแบบนี้ นี่เป็นพระแท้ 1,000,000%เอาอยู่ในกล่องนี้ด้วยเอา แม่เอาว่าพ่อกลวยก็ต้องมาเสกแหละเพราะพ่อกลวยศิษย์สายวัดระฆังอะ สร้างพระวัดระฆังวัดกัลยาพ่อกลวยก็มาเสกตลอดถูกปะ นี่แสดงว่าผงรูปเหมือนของพ่อกลวยก็มาเสก โอ้โหนี่ พ่อกลวยหลังรูปเหมือนแบบนี้นี่ชัดเจน เจนพบจบกระบวนวันแล้วพ่อแก้วแม่แก้วเอ้ย อ้าว ขายถูกจะเป็นดราม่าหรือเปล่า อ๋อนี่ปิดประตูเก๊ครับนี่พิมพ์อย่างนี้ นะครับ อันนี้ปิดประตูเก๊เนี่ยหลังรูปเหมือนพ่อกลวยด้วย โอ้โหองค์นี้เท่าไหร่ดีอะ ไม่ต้องไปตั้งราคาเอานาทีเดียวเนี่ยชัดเจนสุด เห็นไหมฮะ ถ้าเทียบพิมพ์พระแบบนี้แล้วก็จะคล้ายๆกับ อาสมเด็จเนื้อกล้วยหอมหลวงพ่อจุ่นวัดเขาสะพายแล้ง อันนี้เทียบได้ ก็ เป็นพิมพ์แบบเนี้ยพอแต่องค์นี้หลังรูปเหมือนท่านเขาท่าย หลังรูปเหมือนนี่ถือว่า สุดถือว่าสุด เนี่ยแล้วตรงที่กระเทาะก็ชัดเจนนะครับเนื้อ น้ำมันมะกวย แล้วมาอยู่ในกล่องนี้ได้ยังไงอะครับ แม่พ่อกวยหลังรูปเหมือนจริงๆในสายเขาต้องขายหลายหลายหมื่นมั้ง คนที่ได้ไปเป็นพี่ สมพรชัย เป็นพี่สมพรชัย สายตรงบนพันเล่นยันโค้งเอาเลยฮะมียันโค้งมียันตรงอีกเหรอ นะครับโอ้นะแล้วเขาจะทำสองพิมพ์นี้ได้ไหม หรือปี12ทำยันตรงปี14ทำยันโค้ง ถือว่าทันหลวงพ่อไหม โอเคอ้าวมานะ นี่ไอ้เจ้าแมวตัวป่วนผมมาแล้ว เอาจากนะบ้านนู้นมาบ้านนี้อ่ะ โอ้นี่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  นี่ พระบูชา รัตนะ นี่ นี่พระบูชารัตนะนี่ เห็นป่ะ เป็นองค์ครูอย่างดี ใครอยากจะเอาไปดูดินเก่า ทองเหลืองเก่าตะกั่วเก่านี่เมื่อก่อนเขาแขวนกันนะ นี่พระบูชารัตนะเอาองค์นี้ โอ้โหเนี่ยถ้าได้องค์นี้ไปคุณจะไม่โดนปู่สุขเก๊ คุณจะไม่โดนพ่อเนียมเก๊คุณจะไม่โดนพระเก่าเก๊ เอาองค์นี้มารวดเดียวนะองค์นี้เอา 2,000 มา พี่สิริปิด 2,000 ส่วนองค์นี้ทองสวยเลยเอา 3,000 องค์นี้เอา 3,000 นี่ตั้งบูชาบนหิ้งพระสวยเด่นเป็นสง่า 3,000 เป็นพี่พิสิทธิ์ครับ ส่วนองค์ใหญ่นี้นี่ เอา 3,300 ส่วนองค์ใหญ่นี้เอา 3,300 นี่ 3,300 บาท นะอันนี้ 3,300 บาทครับ นี่นะ องค์ใหญ่เลย พี่สิ ปู่ทวดวันนี้มี หลังหนังสือพิมพ์วอจุดโอ้โห นี่ถามปู่ทวดมาก็เด็ดเลย นี่ นะจัด ปู่ทวดหลังหนังสือให้เลย และเอานิยมเลย วอจุดนี่ แท้ดูยังไงดูให้เป็นพระปั๊ม เห็นไหม ก็จะมีเส้นเสี้ยนเนี่ยแทงขึ้นไปตามธรรมชาติของพระปั๊มโอ้แล้วสวยด้วย นี่มีร่องรอยการปั๊มเห็นไหม นี่วอจุดนี่ ตัวหนังสือเป็นแท่ง พระแกะบล็อกสด แล้วสวยด้วยอ้าววอจุดสวยๆเพื่อนๆจ๋าวอจุดสวยๆอันนี้สวยนะพระไม่ได้สึกเลยเพียงแต่ว่าพระเนี่ยเก็บไม่ดี ผิวก็เลยหมด ไม่อะผมว่าองค์นี้พระไม่ลม ทำไมผมมีความรู้สึกเหมือนพระองค์นี้เป็นพระไม่ลมดำเลย เพราะถ้าลมดำเนี่ยมันต้องเหลือลมดำมันต้อง นี่ไม่ได้สึกแล้วไม่น่าจะไม่ได้ลมอะครับน่าจะเป็นเดิมๆแบบไม่ได้ลม เพราะไม่มีคราบลมดำติดตามซอกแล้วพระไม่ได้ใช้ด้วยนะ ผมว่านี่เป็นพระเดิมๆที่ไม่ได้ลมดำ โอ้พระเดิมๆที่ไม่ลมดำเนี่ยเขาชอบกันนักแล เพราะเขาเอาไปทำลมดำแล้วมันเสมอ นี่ถ้าเป็นลมใหม่สวยๆต้องทะลุ150,000ปู่ทวด พระนิรันตราย อ่ะผมจัดมาให้ รุ่น3การดูปู่ทวดดูยังไงดูให้เป็นแกะบล็อกจริงครับ เห็นไหมเม็ดตามีรอยการแทงแกะสลัก นี่ดูให้เป็นแกะบล็อกจริง รุ่น3อ่ะแล้วก็ต่อไปด้วยรุ่น4รุ่น4อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ช้างปล้องช้างปล้องช้างงวงช้างเป็นเม็ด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 เขาเรียกช้างปล้อง อ้าวจะเอาอันไหนก่อนเนี่ยข้างหลังเป็นเส้นกระเตี๋ยวเห็นไหมนี่แกะบล็อกก่อนแล้วก็มาแกะหูทีหลังต่างระดับกันก็เกิดเป็นร่องเส้นกระเตี๋ยว มีประสบการณ์ทุกรุ่น แต่วันนี้ตื่นเต้นกับวอจุดองค์นี้มากๆเพราะไม่ได้ลมดำ พระไม่ได้ใช้เลยนะครับ ถ้าใช้เนี่ยตัวหนังสือเนี่ยต้องล้มแล้วนี่ไม่ได้ล้มเลยไม่ได้ลมดำจริงๆตรงนี้ นะเป็นองค์ที่ไม่ได้ลม ที่เห็นนี่ไม่ใช่น้ำยาลมดำฮะเป็นผิวตามซอกเหมือนผิวน้ำทองอ่ะ ฮะ วอจุด เนี่ย อ้าว อยากได้องค์ไหนก่อนพิมพ์มาเลย พระหลักพระยอดนิยมมากันแล้วจ้า จัดให้กับค่ำคืนวันนี้โอ้องค์นี้นี่ เป็นพระไม่ได้ลมอะคือสวยไม่ได้ใช้เลยครับ โหถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ต้องเอาไปทำกระไหล่ทองเลยองค์เนี้ย ขายทะลุ200,000เลย เพราะถ้าเป็นลมเดิมอ่ะล้างลมเดิมออกไม่ได้มันลมเสมอไม่ได้ หรือเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้แต่อันนี้ไม่ได้ลมเลยแล้วผมจะบอกให้นะพระไม่ได้ลมแบบเนี้ย ขอโทษนะครับ พระที่ไม่ได้ลมแบบนี้เอาไปถอดทำเก๊จะได้บล็อกที่ดี ขอให้คนที่ได้ไปรักษาไว้ให้ดีเพราะองค์เนี้ยถ้าพวกทำพระเก๊เห็นเนี่ยเขาจะชอบมาก เพราะพระที่ไม่ได้ลมอ่ะมันจะคมชัดกว่าพระที่ลม วอจุด นี่ โหงานนี้มีเทมเก๊ปิดแน่คือผมบอกเลยนะครับเหรียญที่เก๊ดีๆคือเหรียญผิวไฟเหรียญที่ไม่ได้ลม เนี่ย เอามา วอจุดนิยมสุดๆพร้อมแล้วไปคุณมีเวลา3 นาทีนะสำหรับวอจุดหลวงปู่ทวด สวยๆวันนี้ สวยจริงครับไม่ได้ใช้เลยครับเป็นพระไม่ได้ลมดำดูเนี่ยตัวหนังสือ โอ้โหเอาแล้วครับใครจะได้เป็นเจ้าของหลวงปู่ทวดวอจุด05องค์นี้ นี่พี่ชายสมดูวอจุด องค์นี้ไม่ลมนะครับผมบอกเลยองค์นี้เดิมๆไม่ได้ใช้อะ ดูเสี้ยนที่วิ่งขึ้นนะพระไม่ได้ลมดำครับ
60,000
โหแล้วไม่ลมเนี่ยเอาหายากเอา เนี่ยถ้าใครพิเรนเอาไปทำกระไหลทองหรือไปทำลมดำนี่ตายฮะ เพราะมันจะเหมือนมาก เพราะไม่ต้องล้างลมเก่าออก โอ้พี่ยายสม เฮ้ยสวยจริงอะสวยมากเพราะไม่ได้ลมดำครับ เพิ่งมาส่องเห็นตอนนี้ฮะ ไม่มีคราบร่องรอยของการลมดำเหลืออยู่เลย โอ้โหครับหมดเวลาครับ โอ้พิมพ์วอจุดราคานี้เป็นองค์ดาราใน YouTube วอตันยังซื้อไม่ได้เลยครับ พี่วิชิตพงศ์ นี่เอาองค์นี้นะครับ ผมตั้งราคาไว้70,000แต่ไม่เป็นไรวันนี้60,000 กว่าบาทผมให้1,000 เดียวไม่ต้องมาเสียความรู้สึกกันเพราะอะไรเพราะผมซื้อคู่มาไกลอีก เนี่ย2 องค์ เอารุ่น4ก่อนช้างป้อง สวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับนี่ นี่รุ่น4ช้างป้อง นะอันนี้เอาแบบนาทีเดียวพอรุ่น4ช้างป้อง แม่เหรียญปู่ทวด เนี่ยฮะ แขวนปู่ทวดไม่มีตายโหงปู่ทวดเป็นพระยอดนิยมตลอดกาล หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่น4พิมพ์ช้างป้องจะงวงช้างจะเป็นเม็ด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 
รุ่นสี่
ใช่เห็นไหมงวงช้างจะเป็นเม็ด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 กันรุ่น4ช้างป้อง เหรียญสวยนะผมบอกเลย เห็นไหมเหรียญแท้แกะบล็อกจริง โอ้โห ใครๆก็อยากได้ปู่ทวดที่ทันหลวงปู่ทิม เพราะปู่ทวดเป็นพระที่เล่นหากันมาตั้งแต่ในอดีตกาลใช่ไหมเพราะเป็นพระนิรันตรายแขวนแล้วไม่ตายโหง หมดเวลาครับ โอ้โหใครจะได้เป็นเจ้าของเหรียญนี้นี่ฮะรุ่น4ช้างป้องหมื่นกว่าบาทนี่แขวนปู่ทวดไม่ว่าจะรุ่นไหนนะถ้ามีปู่ทวดในคอแท้ๆนะมั่นใจได้ นะฮะโอ้โหรายการนี้เป็นของพี่ไพรัตน์หมื่นฝ่าบาท ปู่ทวดอ้าว หลวงปู่ทวดหมื่นฝ่าปู่ทวดเนี่ยคุณแขวนรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่เป็นพระแท้คนจะสู้ฮกเราปู่ทวดนี่เป็นพระนิรันตรายของประเทศไทย ล่าสุดรุ่นใหม่ๆโดนฟ้าผ่ายังไม่ตายเลยคอเนี่ยไหม้เป็นรอยทองเลยทองขาด ไม่ตายเนี่ยปู่ทวด นี่ผมพยายามจะคัด นะครับพิมพ์ที่เก็บแล้ว เนี่ยนะสบายใจนะมาให้